ครับผมสวัสดีครับ ครับอยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม ครับตอนนี้นะครับก็ พาตูลูนะครับพ่อพลายพาตูลูนี่ กินอาหารได้เยอะแล้วนะครับ กินอาหารได้เยอะแล้ว กินกล้วย นะครับ กินกล้วยกินหญ้าได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ เรื่องอะไรก็ว่า จะเอา
จะเอายาให้กินนะครับ ส่วนมากจะกินต้นกล้วยนะครับ นี่ครับแสบหลายครับแสบหลาย กินต้นกล้วย อร่อยอร่อยล้ำแต่ล้ำแต่ นี่นะครับ ดูเอาครับ กิน แซ่บหลายครับแซ่บหลายกินแล้วพี่น้องกินแล้ว โยนให้กินหมดหลายเติบแล้วครับ ก็กินดีนะครับกินดี เริ่มแล้วนะครับวันสองวันแล้วก็เริ่มจะกินแล้ว นะครับยังไงก็ติดตามนะครับ พาตูลูพ่อพลายพาตูลูนะครับ นี่ครับผม ถ้าตัดสั้นมากแล้วก็ เขาไม่ได้อันนี้กินเนาะ ฟังเสียง ฟังเสียงครับฟังเสียง ครับ กินแล้วอร่อยแล้วแซ่บแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe ให้กำลังใจช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผมแล้วก็ช่องพลายหนุ่มเสกครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้ก็อัปเดตอาการนะครับ การกินอาหารของพ่อพลายนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับกินเริ่มกินเยอะมาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานก็กินกลางคืน กินหญ้าหมดเยอะอยู่นะครับกลางคืนควานเล็กก็หอบหญ้าให้กินนะครับก็หมดเยอะอยู่ เสียงดีด้วยนะครับมีเสียงด้วยเดี๋ยวถ้าอีกหน่อยก็คงจะมีเสียงเหมือนช้างบ้านเราเหมือนพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ จะมีเสียงนะครับเพราะว่า <coughs> มีวิแววมีแววเขาเรียกว่ามีแววเนาะ มีแววนะครับที่จะมีเสียงแต่ก็มองอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นกลางคืนเนาะ เป็นกลางคืนนะครับ เป็นกลางคืนเป็นกลางคืน แต่เขาก็กินนะครับ กินแล้วเริ่มกินแล้ว นี่นะครับ เมื่อคืนนี้ ใครเนาะเอาหญ้ามาไว้ จะเป็น หรือควานเล็กเขาไลฟ์อยู่น่าจะมี ดูครับฟังเสียงเคี้ยว อร่อยแรงอร่อยแรงแสบหลายแสบหลาย นะครับ เพราะว่า <coughs> วันนี้กลับมาจากตักบาตรบนหลังช้างว่าจะมาเอาไอ้ เชือกนะครับ ที่งาหย่อนลงสักหน่อย หย่อนนะครับหย่อนงาสักหน่อย แต่ไม่รู้จะเอาออกได้หรือเปล่าเพราะว่าใครให้เขานอนนี่เขายังไม่นอนนะครับจะต้องนอน จะต้องให้เขานอนถึงจะเอาออกได้ หรือไม่ก็ต้อง ถ้าให้คนขึ้นนี่ไม่รู้จะเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า ถ้าเขาให้คนขึ้นก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าไม่ให้ขึ้นนี่ก็ลำบากอยู่ ถ้าเขานอนนี่เราจะสามารถเอาออกได้แก้ให้ได้เลย แต่ถ้าเขายังไม่นอนนี่ก็ <coughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ กินแล้ว เมื่อวานนี้ถ้าไม่หยิบให้นะครับขนาดควานเล็กเอาหญ้ากองไว้ตรงนี้นี่ไม่ยอมหยิบเลย เขาไม่ยอมหยิบเลยถือว่า คือถ้าไม่ให้ก็คือไม่หยิบไม่กิน ต้องเอาไปถวายให้โอ้โห ยิ่งกว่าหลวงพ่ออีกนะเนี่ย <laughs> เอามากองไว้วางไว้ทั้งวันไม่ยอมกินนะครับควานเล็กมาวางไว้ไม่ยอมกินเลย แต่พอเอาไปยื่นให้ คือเขาไม่หยิบไม่เล่นของเลยนะครับเป็นของนี่วางไว้ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย ไม่หยิบไม่เล่นนะครับไม่หยิบไม่เล่นเลย คือไม่เล่นของเลยวางไว้นี่ก็หญ้านี่วางไว้ถ้าไม่เอาให้นี่ไม่กินเลย เขายังไม่ล้มตัวนอนนะครับก็น่าจะนานอยู่นะครับเพราะว่าเขาอยู่แต่ในป่าเนาะแบบธรรมชาติเขาอยู่แต่ในธรรมชาติ แต่เขามาอยู่ในบ้านเราก็ยังว่าแหละครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับต้องให้เวลาเขา แต่เขาก็หลับนะครับยืนหลับเพราะว่าพ่อพายหนุ่มเสกนี่ตกมัน3 เดือนนี่ <coughs> จะนอนน้อยมากนะครับ จะนอนน้อยมาก บางทีก็อาจจะเกือบจะไม่นอนเลยนอนน้อยมาก นอนน้อยจริงๆ คือไม่นอนลมตัวลงน่ะน้อยแต่ถ้านอนยืนนี่เขาจะนอนประจำนะครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะเหมือนกันเนาะ ดูเสียงเคี้ยวครับ ล้ำแต่แต่ล้ำแต่ เห็นไหมครับ ฟังเสียงเคี้ยวเนาะ ว่าต้นกล้วยนี่ บ้านเขาผมเห็นเขากินแล้วโอ้โหเขาคือเขาไม่ตัดนะครับเขาจะโยนให้เป็นท่อน แต่ถ้าตัดสั้นๆเหมือนบ้านเราเนี่ยเขาจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่า แถวบ้านเขานี่เขาไม่ตัดเลยเพราะว่าเขาจะเอามาโยนให้เป็นต้นเป็นต้นนะครับแล้วก็ต้นมะละกอที่เห็ดกิน แต่เราคงจะไม่ครับต้นมะละกอแต่เขานี่เขาให้กินต้นมะละกอ ก็มีแตง มีแตงกวามีแตงโมนะครับมีหญ้า ที่เขามาไว้ให้นะครับ แต่เราที่ส่วนมากก็ตัดสั้นๆนะครับถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เดี๋ยวจะลองตัดดูนะครับเขากินไหม โอ้เหนื่อยเลย จากอันนี้ได้ คือเขายังไม่ชินเนาะ เขายังไม่ชินนะครับยังไงก็กินอยู่แล้วเนาะ นี่เคยดูแต่กลางวันวันนี้ดูกลางคืนหน่อยนะครับดูกลางคืน กินแล้ว มีเหน็บหญ้าเหน็บอะไรด้วยนะครับมีเอาหญ้าเหน็บใส่งาด้วย แต่เขากินหมดเลยนะคือเราไม่ต้อง ถ้าเป็นของเรานี่จะกินข้างในก่อนแล้วก็ค่อยหยิบข้างนอกกินแต่ พาตูลู่นี่พ่อพายพาตูลู่นี่คือกินหมดไปเลย คือไม่มีอะไรเหลือเลย แต่ดูจากท่าทางเขาชงจะชอบกินลำมากกว่านะครับ ดูเขากัดกินนะ คือฟันเขาดีมากนะครับมูลเขานี่ละเอียดจิตเลย นี่เสียงอร่อยแล้วนะครับ แต่ส่วนมากจะกินเฉพาะลำกินเฉพาะต้นครับ แต่ใบนี้ก็กินอยู่แต่ก็ไม่เท่ากับกินต้นนะครับเนี่ยดูนะครับ เขากินจนหมดเลยไม่เหมือนของเรา <laughs> ถ้าพ่อเสกนี่จะกินเฉพาะแก่นในก่อนแล้วก็จะเปลือกเอาปอกเปลือกไว้ หยิบไม่ได้ แต่พาตูลูนี่จะกินแบบกินหมดเลยกินหมด ทั้งนอกทั้งในนี่กินหมดเลยครับนี่เอามาเห็นไหมครับกินแล้ว หยิบไม่ได้ลื่นหรือเปล่า <coughs> วันตะนอลแกฮะ เสียบดอกเดี๋ยวเพื่อ เนี่ยกลัวกล่าวเนี่ยนะ กวงทงบ่แม่แม่ นี่ครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงเขาจะปอกกินอย่างนี้เลย เขาจะปอกกิน ฟังเสียงครับ ฟังเสียง แซ่บหลายครับ เสียง ฟังเสียง อู้ อร่อยแรง อร่อยแรง กล้วยภาคอีสานนี่อร่อยแรงครับ <laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก ฟัง อร่อยมากครับผม ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ แล้วก็ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกของเราด้วยนะครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะครับ วันนี้จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ได้รับความสะดวกสบาย ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ จะประกอบธุรกิจการค้าใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ ก้าวหน้าก็ให้การค้าก้าวไกลนะครับ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ